สวัสดีค่ะสุคนธ์ ขนมปะดาทอดเจ้าเก่าหน้าท่าแพซุปเปอร์มาร์เก็ต ทำมา30 ปีแล้วค่ะนี่รุ่นที่สองรุ่นแม่ แม่ขายมา20 ปีนี่ขายเอง30 ปีเป็น50 ปีแล้วสิขายมานี่เป็นรุ่นสองปลาดานี่ต้องใจ เชเปงและหมูเปงเองแล้วก็บดแล้วก็สับให้แห้งแล้วก็มาใช้เครื่องตีผสมกับกล้วยซึ่งไส้นี่ใช้มะพร้าวแล้วก็ใส่กุ้งไปใช้เครื่องเป็นเครื่องแกงเป็นผสมเป็นเครื่องแกงมีตะไคร้แล้วก็มี พริก มีหลายอย่างผสมลงไปในนี้สูตรโบราณเลยก็เนี่ยพอว่าตีแป้งเสร็จแล้วใส่มาแล้วมาทำเป็นลูกแล้วก็ทอดนั่นได้เลยทำของไม้อันนี้เป็นวันต่อวันเลยเกิดแป้งกันเราไม่ได้ใช้แป้งตุ้งเกิดแป้งกันต้องหมูเองขาย3 ลูก10 บาทร้านอยู่หน้าท่าแพซุปเปอร์มาร์เก็ต หน้าขายวัดศิลาวุธใครสามารถตาเป้แล้วก็มาเวกินนมปลาดาหน้าท่าแพซุปเปอร์มาร์เก็ตของสุคนธ์เจ้าเก่าได้เลยค่ะซื้อเป็นของฝากของให้ลูกหลานได้